คอหวยตาลุก เปาวลี โพสต์คลิปงูตัวใหญ่เข้าบ้านลุ้นบ้านเลขที่2ตัวเน้นๆบันดาลโชค ลุ้นบันดาลโชคงวดวันที่ 1 เมษายน 66 คอหวยแห่โฟกัสบ้านเลขที่นักร้องลูกทุ่งสาวเปาวลีพรพิมลหลังงูตัวใหญ่เข้าบ้านจับตา2ตัวเน้นๆหวังรวยรับทรัพย์ก้อนโตก่อนปีใหม่ไทย ขนลุกสู้ไปตามๆกันทันทีที่นักร้องลูกทุ่งสาวเปาวลีพรพิมลได้โพสต์คลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นคลิปที่มีงูตัวใหญ่มากเลื้อยเข้าบ้านจนต้องโทรศัพท์เรียกรปภ.หมู่บ้านเข้ามาช่วยจับออกไปซึ่งในคลิปนั้นเห็นชัดมากว่างูทั้งตัวใหญ่และยาวมาก ทั้งนี้ในคลิปดังกล่าวนั้นบอกเลยว่าเห็นชัดมากว่างูทั้งตัวใหญ่และยาวมาก และหลังจากที่สาวเปาวลีได้โพสต์คลิปลงอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่นสั้นๆออกไปนั้นงานนี้นอกจากเธอจะตกใจแล้ว แต่ก็ไม่ลืมทิ้งบ้านเลขที่เอาไว้ให้ด้วยโดยระบุข้อความว่าตัวเบอร์เริ่มเลยงวดนี้เลขที่บ้านต้องมาแล้วล่ะ 53 ขณะที่เหล่าแฟนคลับก็ไม่พลาดเข้ามาคอมเมนต์ขอเลขเด็ดบ้านเลขที่จาก เปาวลีกันยกใหญ่อาทิกระซิบกระซิบบ้านเลขที่หน่อยค่ะพี่เปา 555,555 ตัวใหญ่มากมายังไงเนอะชอบการบอกเลขคือเปิดมาเจอก็เลยรีบแทงหวยไว้เลยค่ะ ท่านอาจจะให้โชคดีสงสัยงูมาให้เลขอะเปาจะรวยแล้วบ้านเลขที่อะไรเอ่ยเป็นต้น